ครับ อันนี้เป็น part ที่ 3 นะครับ เกี่ยวกับการตั้ง Motif Rack ก่อนที่จะไป ตั้งค่าอื่นๆ ผมขออนุญาต ให้เพื่อนสมาชิกรู้จักค่าของ Utility ก่อน นี่นะครับ ค่าของ Utility เป็นหัวใจสำคัญครับ ของค่านี้นะครับ ในการเรากดค่า Utility เข้าไปครั้งแรกนะครับ ที่ขั้นตอนต้องทำเลยคือกดครั้งแรกปุ๊บ อยู่ที่หน้า General General ก็จะมาบอกถึง Volume เห็นไหมครับ Volume บรรทัดที่ 1 ว่าเท่าไหร่ บรรทัดที่ 2 นั่นก็คือค่า การจูน นะครับ ตัวโน้ตให้ขึ้นไปกี่ octave ลงมากี่ octave แล้วก็จะมีจูนละเอียดนะครับว่าเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือค่า volume เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันหรอกครับ เราตั้งไป127ก็ได้นะครับ ตามมาตรฐานของมัน Note Shift เป็นค่า standard อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแก้ไขมัน ส่วนตัวนี้สำคัญครับ power on mode เนี่ย คือสังเกตว่าตอนที่เรา ปิดเครื่อง นะฮะ แล้วเราเปิดมาเนี่ยเขาเรียกว่า power on mode เราจะเข้าโหมดอะไร นะครับ เปิดมาเลยครับโหมดอะไรเดี๋ยวท่านดูนะครับ จะเข้าโหมดอะไร นี่ครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บมันเป็นค่า preset มันคือค่า voice เห็นไหมครับ มันเป็น voice เป็น voice ก็คือไฟสีเขียวจะติด นะครับ ตอนเราเปิดเราควรจะให้เป็น multi นะครับ เราเข้าไปดูค่า entity ครับ กดติดที่ครั้งแรกปุ๊บหน้าที่ 1 เห็นไหมครับ แล้วเราก็เลื่อน cursor ลงมา เลื่อนลงมาครับ บรรทัดที่ 4 เห็นไหมครับ voice เราก็หมุน data ครับ เราจะเป็นอะไร เราก็หมุนเห็นไหมมันจะเข้า เราจะเข้า multi แล้วเข้า voice หรือเข้า preset หรือเข้า GM เมื่อกี้มันเป็น voice preset อยู่เห็นไหมครับ preset 1 เห็นไหมฮะทีนี้เราต้องการให้มันเป็น multi ระบบ multi pass ก็คือเราจะเล่น GM เราจะตั้งให้เป็น multi pass ครับนะครับ เราเริ่มมาข้างล่างนะครับ เกี่ยวกับ custom reset ช่างมันครับ control reset ไปตามมาตรฐาน LCD ก็คือเราก็ดูซิว่าความเข้มข้นของหน้าจอ standard อยู่ที่ 10 นะครับ มันจะปรับมากปรับน้อยเห็นไหมครับ เราปรับให้มืดเลยคุณอ่านไม่ออกได้นะครับ standard ไว้ที่ 10 นะครับ แล้วคุณก็ดูครับ นี่หน้าที่ 1 ของโหมด Utility นะครับ อย่าลืมนะครับครับหน้าที่ 4 ให้ตั้งเป็น multi เห็นไหมครับ ส่วนไปหน้าที่ 2 นะครับ กดเพกไปครับ หน้าที่ 2 เป็น output output จริงๆแล้วมันแรงเกินไปมาบวก 6 นะครับ คุณตั้งไปก่อนให้มันเป็นแค่ 0 ไป เอา cursor ลงมา ให้เป็น 0 หมดเลย ทั้ง 6 ช่อง อย่าลืมบอกว่า output Motif เนี่ยมันออกได้ทั้งหมด 6 ช่องนะครับ 6 ช่อง output เห็นไหมครับเราตั้งให้มันเป็น 0 เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปอีกหน้าหนึ่งครับ ไปเรื่อยๆ หน้านี้เป็นหน้าของค่า EQ นะครับ ตั้งค่า EQ low เท่าไหร่ high เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตั้งได้ครับละเอียดยิบเลยตัวนี้นะครับ ตั้งค่าความถี่ได้ด้วยนะครับ ก็ อาจจะเหมาะคนชอบประเภทชอบดุดันชอบใสๆเด็กก็ว่ากันไปนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ไม่สนใจมัน ให้มันเป็นแฟลตไปก่อนเพราะเราจะไปเล่นที่ mix แทนนะครับ เราก็ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ในหน้าของ voice เนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปสนใจครับ ปล่อยมันไปเลย นะครับ หน้า voice ปล่อยไป กดหน้าเพจไปครับ เป็นหน้า Control Assign ครับไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ เราตั้ง standard ไว้ก่อนในหน้า MIDI เนี่ยสำคัญนะครับ หน้า MIDI Receive Channel เนี่ย คุณจะตั้งเป็นค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตั้งเท่าไหร่ก็ได้1ถึง16 อย่าลืมนะครับ เราเล่น MIDI เนี่ย GM มาตรฐานคือ 16 part นะครับ มันจะมีทั้งหมด 16 part หรือ off จะรับหรือไม่รับก็ได้ เราตั้งเป็นอะไรก็ได้ครับ เพื่อไว้ในการเอาไว้ตอนที่เราไว้แต่งอะครับใช่ไหมฮะตอนเราแต่งเราเล่น Transmit นะครับ เอาไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้ Transmit นะครับ เราจะเล่นกลอง เราก็ตั้งไว้ที่ part 10ก็ได้ครับ อันบนก็เหมือนกัน ตั้งอะไรก็ได้แต่ผมตั้ง part 10มีผลตอนไหนตอนที่ต่อคอมพิวเตอร์ ในการที่จะตั้งค่า ถ้าเราไม่ตั้งค่าไม่เป็นไรนะครับ บรรทัดที่ 3 เนี่ย เป็นค่า device number เรารับหมดทุกเบอร์ครับนะครับ เรารับหมดทุกเบอร์ ทุกช่อง ทุก part เรารับหมดเลย เป็น all mode นะครับ เป็น all รับให้หมดนะครับ Bank Bank เราจะไม่เปลี่ยน ตอนเราเล่นเพลงเราจะไม่อยากจะเป็น bank เพราะเราจะเล่น preset กับ preset user กับ user ถ้าเราเล่น user เราก็ off ไปนะครับ Program change switch คุณเปลี่ยนไหมต้องเป็น on ไว้นะครับตัวนี้ ถ้าคุณไม่ใช้ on ปุ๊บเนี่ย ตอนที่เพลงเริ่มใหม่ มันจะไม่มีการไปเคลียร์ค่าเก่าในตัว sound ไม่งั้น part แต่ละ part เดี๋ยวเสียงจะเพี้ยนได้นะครับ ไม่งั้นมันจะ fix เสียงเดี๋ยวเช่นช่อง3กีตาร์กับกีตาร์ตลอดเลย ซึ่งเพลงบางเพลงกีตาร์อาจอยู่ part 4 part 5 part 6นะครับ มันจะไม่เปลี่ยนไปตาม multi ฉะนั้นเราต้องตั้งให้เป็น on เอาไว้ครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ CC mode เป็นโมเดลไว้ไม่เป็นไรครับ Receive Book Switch on ไม่ on เราจะรับสัญญาณไม่ได้นะครับ MIDI internal เป็น internal ไปครับ MIDI in out in out นี่หมายความว่าในกรณีที่เราใช้สาย MIDI หัวกลมก็คือคล้ายว่าเรามีinterface ภายนอก เราก็ให้เป็น MIDI ไปนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการเป็น USB ภายในนะครับ ตรงนี้ตั้งให้เป็น USB ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็น USB ได้ เห็นไหมครับ แต่เราจะใช้ MIDI ภายนอกเราก็เป็น MIDI ไปนะครับแต่ถ้าเป็น USB ใช้สาย USB เส้นเดียวครับ สายปรินเตอร์นะครับ เป็น USB เส้นเดียวนะครับ ตรงนี้ท่านดูด้วยว่าเราตั้งถูกหรือเปล่า ใช้สายอะไรนะครับ ตั้งให้ถูกเราตั้งเป็น MIDI ไปก่อนเพราะเราใช้สายนอกนะครับ Two port คือทั้งหมดมันได้ two port ทั้งหมด 8 ช่อง แต่เราใช้เป็น two port 1เอาไว้ก่อน เป็น standard เอาไว้ก่อนนะครับนั้นในหน้า MIDI ก็จะไม่มีอะไรนะครับ พอไปหน้า 1 ก็ไปหน้าของ job select ก็คือในหน้าของที่ผมให้ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นพวก factory setting ล้างค่าเพื่อคืนค่าใหม่จากโรงงานอะไรเงี้ยเนี่ย factory setting นะครับทำให้ดูไปแล้วนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ จะตั้งแค่นี้ในโหมดของ Utility พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มันขึ้น voice ขึ้น Utility ไอ้ voice นี่คือค่าเดิมที่เราเปิดเครื่องมาครั้งแรก Utility นี่เราบังคับมันเปิดเองเมื่อกี้นี้ เราก็กด multi ครับ พอกด multi ปุ๊บเนี่ยค่ามันจะเกิดการ save ปุ๊บนะฮะเห็นไหม please keep power on ก็คือต้อง on ตลอดห้าม off โอเคครับ จบแล้วครับ คราวนี้คุณสังเกตว่าตอนนี้เรากดปุ่ม multi มันที่มา multi ตอนเราเปิดเครื่องเราปิดใหม่นะครับ ปิด เราบอกแล้วว่าเราเปิดเครื่องปุ๊บให้วิ่งไปที่ระบบ multi นะไม่ได้เป็นที่ voice เราเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็จะวิ่งไปที่ user เลย หรือ multi นั่นเองครับ นะเห็นไหมฮะบรรทัดบน multi เห็นไหมครับ user 101 ชื่อที่เราตั้งตอนแรกมันจะวิ่งมาที่นี่เลย นะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกัน edit ภาคต่อไป